อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ผู้ข้ามาเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ อยู่ที่เมืองชาโมนีนะคะ ผู้จะพาทุกคนไปเที่ยวชมยอดเขามองบลังค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรปตะวันออกเลยนะคะ ก็ตอนเช้าก็จะไปชมยอดเขามองบลังนะคะ ส่วนตอนบ่ายค่ะ ผู้นะคะจะพาทุกคนไปชมถ้ำน้ำแข็งแล้วก็ธารน้ำแข็งค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เหตุผลที่อยากมาที่เมืองชาโมนีนะคะ ความจริงอ่ะคือผู้อยากมาแข่งวิ่ง ultra trail Mont Blanc ค่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสมาสักทีเนาะ คราวนี้ไหนๆก็มาเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสละ เราก็เลยจะขึ้นไปสัมผัสความงามของเทือกเขามองบลังกันหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ และแล้วเราก็เดินมาถึงที่สถานี Aiguille du Midi แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อ Mont Blanc MultiPass ก่อนค่ะ ก็คือจะขึ้นได้ถึงสองเขาเลยนะคะ ก็จะคือขึ้นจากสถานีเอกุยเย่เนี่ยนะคะดูมิดีขึ้นไปชมวิวยอดเขามองบลังข้างบน แล้วก็ส่วนตอนบ่ายก็จะขึ้นไปชมธารน้ำแข็งกับถ้ำ น้ำแข็งค่ะทุกคนก็เที่ยวกันวันหนึ่งวันนี้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องเดินป่านะคะ เดี๋ยวไปต่อแถวซื้อตั๋วกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go ก็นะคะ เมื่อกี้ต่อแถวซื้อตั๋วกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว บอกว่าจะขอซื้อ Mont Blanc MultiPass ค่ะ ก็คือ หนึ่ง วันนะคะ สามารถขึ้นได้ที่ชมยอดเขามงบังที่สถานีเอกุเย่นะคะ แล้วก็ส่วนไป ถ้าจะไปธารน้ำแข็งกับถ้ำน้ำแข็งก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าจะขึ้นกระเช้าตอนนี้ไปชมยอดเขามองบังนะทุกคน รอบที่ว่างก็คือบ่ายสามเลยค่ะ ผู้ก็บอกงั้นถ้าตอนเช้าฉันไปขึ้นชมถ้ำน้ำแข็งกับธารน้ำแข็งก่อนได้ไหม เขาบอกได้แล้วยูอ่ะค่อยกลับมาขึ้นกระเช้าตรงเนี้ยสามโมงเย็นผู้ก็เลยบอกถามว่าเอาแล้วถ้ารอบสุดท้ายมาลงมากี่โมงก็คือหกโมงเย็นสรุปเราก็เปลี่ยนแผนนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวถ้ำน้ำแข็งกับธารน้ำแข็งก่อนตอนเช้าเนาะแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายสามค่ะ เราจะกลับขึ้นไปชมยอดเขามองบังนะคะทุกคนแล้วก็ราคานะคะก็คือมองบัง MultiPass เนี่ยอย่างผู้ก็ราคา แปดสิบ ยูโรค่ะทุกคนส่วนแม่นะคะ อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีก็ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หกสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนค่ะไปเที่ยวถ้ำน้ำแข็งกระธารน้ำแข็งกันก่อนนะคะ Let's go คนเยอะมากเลยมิน่าล่ะเขาถึงบอกว่าถ้ามาถึงก่อนต้องจอง แต่ว่าเคาน์เตอร์เมื่อวานนะเนาะตอนเย็นมันปิดสี่โมงครึ่งแล้วเราก็มาถึงตอน <laughs> เกือบทุ่มค่ะทุกคนเมื่อวานเปลี่ยนรถไฟกันโอ้จากสวิต <laughs> จากเซอร์แมทมาที่เนี่ยเปลี่ยนกันสี่คันสามเที่ยวค่ะเปลี่ยนแบบโอ้โหรีบวิ่งขึ้นวิ่งลงเปลี่ยนแบบเหนื่อยเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวสบายๆกันนะคะ Let's go แหม เดินมาสักแป๊บนะคะก็จะเห็นรถไฟสีแดงแล้วค่ะนะสาย Montenvers จอดอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ ว้าว และเรานะคะก็เดินมาถึงที่สถานีรถไฟ Montenvers สีแดงแล้วนะคะอันนี้หรือว่าเรียกรถไฟ Mer de Glace Train ค่ะซึ่งจะขึ้นไปเที่ยวถ้ำน้ำแข็งและธารน้ำแข็งข้างบนนะคะก็สถานีรถไฟเนี้ยค่ะอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่ข้างหลังสถานีรถไฟเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา อ้าวเข้าผิดทาง แม่เรารอดหลังคนนี้เลย หลังคนนี้เรารอดเลย โอเค โอเคเพราะว่าพอเราเดินมาปุ๊บคณะทัวร์ก็มากันเต็มเลยจ้าฝั่งนู้นก็มาฝั่งนี้ก็มาเขาน่าจะพลาดเหมือนเราเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปค่ะเดี๋ยวไปรถไฟ Montenvers สีแดงกันนะคะไปกันเลยค่ะ แม่เตรียมตั๋ว อ๋อมาแล้วนะจ๊ะรถไฟสายสีแดงนะจ๊ะเราไปเลือกนั่งคาบินหลังกัน แม่มาเร็ว นี่จ้า เราไปคันนี้กัน Can we? โอเค อ๋อ อ๋อ รถไฟสีแดงออกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งไต่เขาขึ้นไปยาวๆเลยนะคะประมาณสามสิบนาทีค่ะก็จะไปถึงธารน้ำแข็ง Mer de Glace ก่อนนะคะฟังเสียงฟังเสียงรถไฟ มีลอดผ่านอุโมงค์ด้วยนะจ๊ะ อิว เรานะคะก็นั่งรถไฟสีแดงเนี่ยค่ะมาถึงธารน้ำแข็ง Mer de Glace ข้างบนแล้วนะคะทุกคนแต่นะคะแต่เราจะยังไม่เที่ยวข้างบนนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะนั่งกระเช้าค่ะลงไปเที่ยวที่ถ้ำน้ำแข็ง grottedeglace ก่อนนะคะทุกคนมาค่ะเดี๋ยวลงไปเที่ยวกระเช้ากันนะคะโอ้คนเยอะมากเลย ดูดู นี่คนนี่รถไฟสายสีแดงเมื่อกี้นะคะที่เรานั่งมานี่นะคะรถไฟสายสีแดงจ้ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อคิวนะคะ ลงไปเที่ยว ถ้ำน้ำแข็งกันข้างล่างก่อนค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ Grotte de Glace นะคะ นี่ไง เห็นไหมพอเราเนี่ยนะคะ เรานั่งกระเช้าสีแดงมาจากข้างบนนะคะ แล้วก็นั่งลงมายาวพอมาถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเดินลัดเลาะบันไดนะคะห้าร้อยขั้นลงไปเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นทางเดินอย่างเงี้ยลัดเลาะลงไปเขาถึงบอกว่าค่อยๆลงไปนู่นไปถึงนู่นโอ้โหสุดลูกหูลูกตานะคะนะคะ ตรงสี เขียวๆนั่นนะคะนะนะเป็นถ้ำน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ขาขึ้นมาเขาก็บอกว่าค่อยๆขึ้นมานะ ไปตามเพจของคุณค่ะ เดี๋ยวว่าอาจจะให้คุณแม่นั่งพักนะคะ เพราะว่าแม่ของเขาไม่ค่อยดีค่ะ เดี๋ยวไปหาจุดให้แม่นั่งพักก่อนนะคะไปค่ะ let's go นี่นะคะ พอเดินมาถึงสักพักหลังจากพาคนนี้ไปเดินป่าที่สวิตมาสี่วันเต็มๆแล้ว วันนี้ก็ให้เขานั่งพักนะคะ ไม่ไหวละ
เออนั่งตรงนี้ก็ได้
อ่ะโอเค แล้วแต่เขาบอกเขาจะนั่งตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปชมถ้ำน้ำแข็งกันค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วเดิน
ไปละ โอ้ย รู้สึกกดดันมากค่ะทุกคน คณะทัวร์แบบ วิ่งลงมากันเต็มเลย แต่เรามาคนเดียวไม่เป็นไร เราวิ่งได้จ้ะ <laughs> เพราะว่านายแม่รออยู่ข้างบนนะคะ เราขึ้น ลงทางเดิมนะคะ ห้าร้อยขั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไต่ขึ้นทางนี้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นทางลงยาวๆแบบนี้ไปเลยค่ะ ลงยาวๆไป มีคนเอาหมามาด้วยนะทุกคน สุดยอด เราจะไปดูบรรยากาศ Ice Cave ถ้ำน้ำแข็ง Grotte de Glace ข้างล่างนู้นนะคะ Let's go พอแม่ไม่มาค่ะ เดินตัวปิวได้เลยค่ะ แหมเห็นไหมคะ คนลงเป็นแนวบันไดลงไปเลยค่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวขาขึ้นเราก็วิ่งขึ้นได้นะคะ คราวนี้สบายเลยค่ะ นี่มันจะเป็นบันไดแบบซิกแซกไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่ไหลลงไปเรื่อยๆ ยาวๆไป จ้า ทุกคนเราเดินมาสักพักนะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะถ้ำน้ำแข็ง Grotte de Glace นะคะ ว้าว สุดยอด อลังการงานสร้างจริงๆค่ะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคน ถ้ำน้ำแข็ง Mer de Glace ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบเย็นๆอย่างนี้เลยอะ มันไม่ใช่เป็นเกล็ดหิมะนะ มันจะเป็นแบบเป็นทั้งก้อนเลยอะค่ะ ใช่ พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้ยาวไปเลย ถามว่าเย็นไหม โห โคตรเย็นและคนโคตรเยอะเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเดินได้ยาวไปถึงไหนนะคะ ลองดู มันมีแบบแยกไปทางนี้ก็มีนะคะ อ๋อ มันเดิน เดินบนเป็นวงกลม ใช่ เราต้องไปทางเดียวกันก่อน เราต้องไปทางนี้กันก่อน อันนี้คือขาเข้า แล้วเดี๋ยวขาออกเราจะออกทางนี้นะคะทุกคน ฮัลโหล นี่นะคะ บรรยากาศในถ้ำก็เป็นอย่างนี้ เขาบอกว่า glacier เนี่ยนะคะ มันก็จะมีการเคลื่อนไหวตลอดค่ะ โดยเคลื่อนไหวทุก เก้าสิบ เมตร ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ แล้วก็ สิบห้า เมตร ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เฮ้ย แล้วก็มีแบบเป็นอย่างนี้ด้วยนะ สร้างเป็นอารมณ์บ้านด้วยจ้ะ โอ้ แต่ว่าวันนี้คนเยอะแยะเออมากค่ะทุกคน บรรยากาศข้างในนะคะ ว้าว ทุกคนพอจับแล้ว ตอนแรกมันไม่เป็นเกล็ดหิมะนะ มันจะเป็นแบบเหมือนน้ำแข็งแล้วเป็นแบบเป็นธารเลยค่ะ เนี่ย คือแบบ อื้อหือ แล้วข้างในนี้ก็ถือว่าเย็นนะคะ เนี่ยจ้ะ วิวประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนเหมือนอารมณ์บ้านเด็กเล่นเลยดูดิ โอ้ข้างในนี่นะสวยงาม แล้วก็เนี่ยนะคะ โอ้ แล้วก็มีป้ายบอกให้ความรู้ตลอดทางจริงๆค่ะ โอ้แต่คนเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า นี่นะคะ โอ้ ออกกันดีกว่า รู้แล้วว่าทำไมคนที่พาหมามานี่เขาออกเร็ว เนี่ยก็จะมีแบบสร้างเป็นแบบให้ชมอะไรเยอะจริงๆ คนแวะถ่ายรูปกันเยอะมาก เราออกดีกว่าค่ะ เราพอแล้วค่ะ ดื่มด่ำบรรยากาศ กลับได้รูปสวยๆพอละ เราเดินออกกัน โอ้โอ เกือบไปแล้วไหม่ล่ะ นี่นะคะแม่สุดยอด ข้างในแบบมีเป็นแบบเศษฝุ่นด้วยนะ <laughs> อ๋อ เนี่ยเขาก็จะทำเป็นที่นั่งถ่ายรูปแบบนี้ เออเอาละ เราดื่มด่ำบรรยากาศพอละ อ๋อ เดินมานิดเดียวก็ได้ทางออกละ ไม่ไกล เรามัวแต่เว่นเวอร์อยู่ข้างหน้านานไปหน่อยนะคะ นี่ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกแล้วจ้ะ เออนี่คือทางออก อ๋อ ก็คือตรงเนี้ยที่เรายืนถ่ายรูปเมื่อกี้นานๆเนี่ยเนาะ และเราก็จะออกจากถ้ำ Grotte de Glace แล้วนะคะ ว้าว สุดยอดจริงๆ ก็ทำเป็นทางเดินวนทางเดียวเนาะ แต่คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วหนาวไหมถามว่าหนาวไหมก็หนาว แต่สวยไหมก็สวย เพราะว่าเราหาที่เมืองไทยแบบนี้ไม่ได้ นะคะ เนี่ยบรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ ว้าวบ๊ายบายถ้ำน้ำแข็ง Grotte de Glace นะคะ นี่ไงก๊วนเด็กๆที่ เขา เดินตามเรามาเมื่อกี้ เขาน่าจะมาปีน ice cave กันนะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศข้างหน้า นี่ก็คือระดับของ glacier ณปี สองพันสิบห้า นะคะ แต่ณตอนเนี้ยปี สองพันยี่สิบสาม มันลงไปถึงตรงที่เมื่อกี้ที่เราไปดูกันแล้วค่ะทุกคน สุดยอดเลยจริงๆ ว้าว ลาไปก่อนก่อนกับถ้ำน้ำแข็ง Grotte de Glace นะคะทุกคน ยูฮู พอเรานะคะขึ้นมาจากกระเช้าจากถ้ำน้ำแข็งแล้วนะคะ เราก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ ที่สถานี Montenvers นะคะ แล้วพอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ตอนแรกก็หาทางไปธารน้ำแข็ง Mer de Glace ไม่เจอค่ะ แต่รู้ไหมคะว่ามันอยู่ข้างหน้าสถานีนี้เลยค่ะ เนี่ยคือธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ยาวถึง เจ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ในฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีค่ะ ก็งงว่าป้ายที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้เนาะ ตอนลงไปถ้ำน้ำแข็งอะ จะมีระบอกระดับของ ธารน้ำแข็งก็คือ glacier อันเนี้ยนี่แหละค่ะ อันที่เราหาไม่เจอแต่สุดท้ายก็อยู่ตรงนี้จ้า ธารน้ำแข็ง Mer de Glace นะคะ ว้าว ที่นี่มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ พลาสติกค่ะ แล้วก็ ทาน วิวชมนี่นะคะ เมืองชาโมนีค่ะ ค่ะ และแล้วเราก็กลับมาที่สถานีเอกุยี่ดูมิดี้อีกครั้งแล้วนะคะ หวังว่ารอบนี้ เราจะได้ขึ้นไปชมยอดเขามองบลังข้างบนนู้นนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ เป็นกระเช้าอันใหญ่ขึ้นไปนะคะ ขอให้ขึ้นได้ขึ้นไปผ่านไปด้วยดีแล้วกันทุกค่ะทุกคนหลังจากที่ตอนเช้าพลาดท่าเสียทีไม่ได้ขึ้นตอนเช้านะคะ เลยต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปยื่นตั๋วกันก่อนดีกว่านะคะ จะได้เข้าไปกันเลยค่ะ let's go นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะบอกว่าเป็น cabin ที่ เจ็ดสิบ นะคะ ตอนนี้ แต่ว่าของเราอ่ะจะเป็น cabin ที่ เจ็ดสิบสาม ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอก่อนของเราก็คือบ่ายสามโมงสิบนาทีนะคะ นี่เขาก็จะมีบอกเลย ตอนนี้ number cabin เจ็ดสิบ ค่ะทุกคน เราก็ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ รอก่อนนะคะ เรารอก่อนค่ะทุกคน อีกแป๊บเดียวเราก็จะได้ขึ้นไปชมยอดเขามองบลังแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อกี้ตกใจนะคะ อยู่ดีๆ มันก็เลื่อนจากหน้าจอ เจ็ดสิบ เป็น เจ็ดสิบสี่ เราก็เลยถือตั๋วมาถามเจ้าหน้าที่ว่า อ้าว แล้ว เจ็ดสิบสาม ของเราล่ะ เขาบอกว่า อ๋อ no worry no worry นะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้ามาอยู่ข้างในละ เดี๋ยวรอขึ้นกระเช้าไปข้างบนยอดเขามองบลังค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวรอกระเช้ามาก่อน น่าจะเป็นกระเช้าใหญ่แหมเห็นป่ะ ตอนแรกของเราอ่ะ สิบห้าหนึ่งศูนย์ ก็คือ เจ็ดสิบสาม แต่ตอนเนี้ยเหมือนคือเขาเกณฑ์เรามาข้างในแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้ขึ้นแน่นอนค่ะ รอบนี้ไม่ผิดพลาดค่ะพอค่ะทุกคนได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะขึ้นกระเช้าอันใหญ่นี้นะคะ ทุกคน นี่อันใหญ่นี้เลย นี่นะคะ อ้าว เราต้องรออีกอันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราต้องรออีกฝั่ง เราต้องรอฝั่งนี้ขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคน ขึ้นไปยาวๆไปยังข้างบนนู้นเลยค่ะ เมื่อกี้เข้ามานะคะ เขาก็บอกว่า <laughs> ว่าให้เราถอดกระเป๋าเพราะว่าทุกคนจะยืนได้นะคะ นี่เราก็เจอเพื่อนอินเดียสองคนด้วยค่ะ Say hello <laughs> มาเจอกันบนเทือกเขามองบลังค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นมานิดนึงก็จะเห็นแบบเนี่ยค่ะ มองบลังแปลว่าสีขาวนะคะ ก็คือจะเป็นเทือกเขาที่มีหิมะอยู่บนยอดเขาตลอดทั้งปีเลยค่ะทุกคน ขึ้นมาที่ระดับความสูง สี่พันแปดร้อย เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของยุโรปตะวันออก เอ้ย ตะวันตกค่ะทุกคน มันจึ้งมาก ว้าว โอ้ยโคตรสวยอะ สวยมาก ว้าว มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเสียวทุกคน มันจะแบบตรงแล้วก็แบบว้าวอย่างเงี้ยค่ะ ว้าว โอ้สวยมาก นี่ขนาดขึ้นยังไม่ถึงมาถึงสถานีแรกนะคน ยังสวยจึงขนาดนี้เลย เจ๋งมาก โอ้ ว้าวว้าวเนี่ยค่ะทุกคนถึงทะเลสาบแรกด้วย มีคนเดินป่าขึ้นมาด้วยว้าว เนี่ยคุณตาเดินป่าขึ้นมาค่ะ โอ้ยเสียวอ่ะเหมือนอารมณ์เล่นรถไฟเหาะเลย อันนี้สถานีแรกนะคะที่บอก ถ้าใครลงที่นี่นะคะ สามารถเดินไปที่ทะเลสาบข้างล่างได้ค่ะทุกคน นะคะ เห็นไหมคะ เออ มากลางทางนะคะ ก็ต้องหยุดเปลี่ยนกระเช้าที่สถานีหนึ่งค่ะ มาจากสถานีข้างล่าง หนึ่งพันสามสิบ แล้วเรากำลังขึ้นไปที่ระดับ สามพันแปด ค่ะทุกคน เราก็ขึ้นมาที่สถานีข้างบนแล้วนะคะ Aiguille du Midi ค่ะทุกคนเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นเทือกเขาอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นเป็นแบบ เทือกเขา ขาวโพลนแบบนี้เลยค่ะคำว่ามองบลังนะคะ มันแปลว่าเทือกเขาแปลว่าสีขาวโพลนค่ะ ก็คือหิมะเนี้ยนะคะ ก็จะมีเทือกเขาหิมะสีขาวปกคลุมตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็ตอนขาออกมาจากทางนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะยื่นเนี่ยให้เราเลยค่ะ เป็น เป็น cable car คันที่เราจะลงไปคัน ห้าสิบ เนาะเขาก็บอกว่าให้ลงรอบ สิบเจ็ดจุดสามห้า ค่ะ ผู้ก็ถามเขาว่าลงก่อนได้ไหม เขาบอกว่าลงไม่ได้นะคะ ทุกคนก็คือพูดง่ายๆก็คือเราต้องลงตามรอบที่เขาแจ้งค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าเฮ้ยเรามาอยู่แป๊บเดียวอยู่ชั่วโมงเดียวแล้วเราจะลงได้ แต่ความจริงไม่ใช่ค่ะทุกคนแล้วคือข้างบน โอ้หนาวมากค่ะ เมื่อกี้จากป้ายข้างล่างเขาบอกว่าหนึ่งองศา ตอนนี้ก็น่าจะหนึ่งองศาจริงๆค่ะ ลมแรงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างบนนะคะ คึกคักมากค่ะ คนเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้ สุดยอด นี่นะคะทุกคน พอขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าที่นี่ไม่หนาวเลยเอาเสื้อขนเป็ดกลับไปเก็บที่ที่พักอะแต่พอขึ้นมาแล้วแบบ หนาวมากทุกคน แล้วแบบวิว เทือกหิมะขาวโพลนค่ะ เราจะกลับก่อนก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอบของเราคือ รอบตอน ห้าโมงสามสิบห้าค่ะ โอ้ จึ้งมาก วิว อลังการงานสร้างเลยค่ะ ว้าว หนาวจริงๆ หนาวมาก หนาวแบบหนาวไม่ไหวแล้ว นี่พามาขึ้นมาชมที่บน terrace นะคะทุกคน ไหนฉันขอชมบน terrace หน่อย เป็นด่านฟ้านะคะ ก็จะเห็น ประมาณนี้ ข้างล่างเป็นเมือง ชาโมนีข้างล่างค่ะทำไมมันใหญ่จังเลย terrace นะคะ ระดับความสูง สามพันแปดร้อยสิบสองเมตรค่ะ โอ้ยหนาวหนาวสุดไปเลย และแน่นอนนะคะ มาถึงฝรั่งเศส เราก็ต้องกินเนี่ยค่ะ ไอติมนะคะ เนี่ยอร่อยมากค่ะ พูดว่ากินทุกวันเลยนะคะ แต่ละวันรสก็ไม่เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้ก็ลองครัวซองฝรั่งเศสแล้วนะคะกะว่าจะกินอันเดียว โอ้โห อร่อยมากค่ะทุกคน กินไปสองอันเรียบร้อยเลยค่ะ ฟินๆกันไปนะคะ ณ เมือง ชาโมนีมองบลังค่ะทุกคน ว้าว ก็นะคะ หมดไปหนึ่งวันที่ชาโมนีประเทศฝรั่งเศสแล้วค่ะ กับยอดเขามงบลังข้างบนนะคะทุกคน ก็ตอนเช้าเราก็ไปเที่ยวรถไฟมอนติเวิร์สก่อนนะคะ ก็ขึ้นไปชมถ้ำน้ำแข็งกับธารน้ำแข็งค่ะ ขึ้นไปก็คือต้องเดินลงบันไดไป ห้าร้อย ขั้นเนาะ พอลงไปแล้วก็ไปเห็นแบบถ้ำน้ำแข็งอลังการนะคะ แล้วก็เป็นเห็นธารน้ำแข็งเนาะที่ ใหญ่ที่สุดในโลกยาวถึง เจ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ส่วนตอนบ่ายนะคะ เราก็มาขึ้นเนี่ยค่ะ ข้างบนเนี้ยเนาะ ที่สถานี เอกูเย่ดูมิดี้เนี่ยนะคะ ขึ้นไปชมยอดเขามงบลังข้างบนค่ะ ก็คือข้างบนเนี่ยแบบว่าอากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมานะคะ แนะนำให้ใส่ เสื้อขนเป็ดเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกข้างล่างที่มองที่ข้างล่างชาโมนี่เนี่ยไม่หนาวแต่ข้างบนน่ะยังหนาวเลยค่ะ ก็แต่ความจริงเนาะสไตล์ผู้คือผู้อะไม่ค่อยชอบเที่ยวแบบนี้ ผู้ชอบเที่ยวแบบเดินป่ามากกว่า แบบนี้แบบคือมาเจอแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน แล้วคนก็เยอะคนก็แน่นแบบมันดูวุ่นวายมากเลยอะ คือผู้ไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไร แต่ถ้าแบบใครมาเที่ยวเมืองชาโมนี่แล้วก็ ลองหาโอกาสมาก็ได้นะคะ ถ้าจะชอบเที่ยวโดยที่แบบไม่ต้องเดินป่าอะค่ะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็น มองบัง เป็นมองบังอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ แนะนำให้ซื้อเป็นมองบังมัลติพาสค่ะทุกคน มันก็จะคุ้มกว่าเนาะ ก็ขึ้นได้หลายยอดเขาในชาโมนีเลยค่ะ ก็ยังไงนะคะ ผู้ก็ฝาก ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยกันค่ะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อีกแล้วค่ะทุกคน จากวันที่จะเดินทางจาก ชาโมนีนะคะ เราจะเดินทางไปเจนีวา ตอนแรกผู้จองรถบัสเป็น FlixBus ไว้นะคะ เห็นคนไทยรีวิวว่ามันนั่งเชื่อมต่อระหว่างเมืองข้ามประเทศดี แต่อีกแล้วค่ะผู้ ผู้ก็ซวยอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนเช้าส่งเมลมาว่า Welcome you on board แล้วผู้ก็ปิดเน็ตไป แล้วมาเปิดตอนเที่ยงเจอว่า Your bus was cancelled ไอ้ยะ ฉันโดนยกเลิกรถบัสจ้ะ ฉันก็วิ่งหน้าตั้งไปถาม ที่สถานีรถไฟเลยว่า เนี่ยฉันมี Swiss Travel Pass นะ ฉันต้องซื้อส่วนต่างเพิ่มอ่ะ อีกเท่าไหร่ เขาก็เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมาก เจ้าหน้าที่ก็ใจเย็นใจดี บอกว่า อ๋อ ก็ซื้อ ซื้อเหมือนตอนที่เรามาจากสวิตมาที่ชาโมนีนะคะ แต่ว่าซื้อย้อนกลับก็คือซื้อจากเลอชาตลอด เลอชาตลอดชื่อแป๊บนึงนะ เลอชาตลอด อ๋อ เลอชาตลอดฟอนเทียค่ะ ก็คือ ซื้อจากชาโมนี่มองบังไปเลอชาตลอดฟรอนเทียนะคะ ก็ที่ผู้หาข้อมูลมาคือคนละ เจ็ดจุดห้า ยูโรเนาะ แต่เขาบอก อ๋อ แค่คนละ หกจุดหนึ่ง ยูโรค่ะ ก็คือสองคนก็คือ สิบสองจุดสอง ยูโรค่ะ ก็โอ้โห มีเรื่องให้ลุ้นระทึกให้คนนี้ลุ้นระทึกตั้งแต่ขามาโดนยกเลิก เอ้ย โดนเลื่อน flight รวม ยี่สิบหก ชั่วโมงที่เอมิเรตเลยนะคะ จนตอนจะขากลับที่เจนีวา เดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกนะคะว่า เอาพรุ่งนี้ตอนบินกลับจากเจนีวาไปที่ เมืองไทยเราจะโดนเลื่อน flight อีกหรือเปล่าเอามาเลยมาให้เต็มที่รอบนี้มาพิสูจน์ การแก้ปัญหาของฉันมากเลยทริปนี้ โอ้ยเหนื่อยสนุกจริงๆ ก็ เดี๋ยวเราไปขึ้น รถบัสกันที่สถานีรถไฟชาโมนีมองบังนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ จะ นั่ง ไปลงที่วาลาซีน แล้วก็ต่อที่จากวาลาซีนไปมาตินี่ค่ะ พอมาตินี่เสร็จปุ๊บ โอ้ยฉันเจอสวิตเซอร์แลนด์แล้วทุกคน แล้วเราก็จะกลับเข้า เจนีวาอย่างปลอดภัยค่ะ รอบินกลับไทยพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ลากันไปกับชาโมนี่นะคะ ลากไปเลยตรงยาวตรงยาว นี่แมคโดนัลล์ที่เรามากินบ่อยๆ ว้าว ที่นี่แบบคนเลี้ยงหมากันเยอะมากทุกคน นี่นะคะ บ๊ายบาย ยอดเขามองบลังค่ะทุกคน